สาวยโสสจโอเล่ยโสธร นะครับรุ่งมณีสิทธิ์ผู้ใหญ่ไพวันกับพลอยทองคำ วิชา หลงทาง เสือพยัคฆ์ดินแดงยิมนี่เจอกับทางด้านของเสือหวน DN มวยไทยนะครับ มวยดีเต็มศึกนะครับปะทะหมอลำซิ่งวงใหญ่ศิลปินรับเชิญก็รุ่งโรจน์เพชรธงชัยครับนี่เดือนใจร้าย ไก่ขันฝันสลายชีวิตรุ่งโรจน์นะแฟนๆไปเจอกันครับ
อ่ะสนใจนักมวยหน่อยสนใจนักมวยหน่อย
ครูหนุ่ยสนใจนักมวยนะ7,000นะ7,000นั่นน่ะบนเวทีนี่ เราว่าเราเห็นหลายธุรกิจเนี่ยธุรกิจมืดเราก็เห็นแล้วว่า ทาน
ต้องไปห้องเพลงเลยจอยเอ้ยห้องเพลงผมมีไผฟัง สนใจนักร้องหน่อยเขาว่า
สนใจนักมวยหน่อยนะ หล่นกระเป๋าอยู่ เฮ็ดธุรกิจหลายอย่างหลายทางต่อ ขบวนเดียวกันเจ๊เล็กน้องทิฟฟี่ มันนีมานกันบ่ทั้งอำนาจเท่า รอรับผู้โดยสารมาสักครู่หน่วยเลย
ขอบคุณอาจารย์หนุ่ยนะครับให้เฮงๆหมานๆทุกศึกทุกศึกนะครับ อาจารย์หนุ่ยนะ
ประธานสิงห์รัตนโสภาเนี่ยยังอยู่ครับประธาน
ต้องอยู่สิต้องอยู่ยันคู่สุดท้ายเหมือนกับพวกเรานี่แหละ
ตีเรื่องบ่มีแล้วตีเลย แดงนี่ก็ส่งผมเป็นเบานะครับ น้ำเงินก็เป็นเบาน้อยนะครับใครกลัวเสือใหญ่ครับเสือใหญ่เริ่มมาเป็นเล็กหน่อยข้างเวทีครับทุกมือนี่เศร้าเป็นเสี้ยน แต่ว่าเป็นเสี้ยนบ่ได้เป็นหนีหมู ตี หาเงินขึ้นพี่น้องช่วงนี้ผู้ใดเสียครับผู้ใดก็ละมัดนะครับ ขอบคุณผู้หมันนะครับผมหนุ่ยเมืองอำนาจหมันซูเมอร์นะครับ ถึงว่าจะไล่ราคากระดูเป็นศิลปะเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิโยกดี
พอที่เอามือคำข้างน้องไส้จะเอามือคำข้างพอที่มันขล่ำ
กวนก็กวนแต่ผู้ใดเด้อไปกวนผู้เสียได้ลุงผู้ตอนเด้อ เหงื่อแตกพักๆทอเม็ดข้าวโพดนี่ได้ผู้ลงคน ผมก็เสียคือกัน น้ำเงินมูได้เล่นเบิดแล้วมูได้เล่นเบิดแล้วว่าต้องแนมมุมดอกขบวนเมื่อก่อน แดงคือกัน มันยังอีกคู่หนึ่งผู้ใดจะอยู่โดนเลยนอกได้นอกไปเลยนะครับสนใจการพนันน้ำพี่น้องผู้ใดว่าได้ขึ้นครับ ส่วนผมมาพันแล้วละเมื่อนี้ฮะแต่ขาเจ็บหำบาเนี่ยเอา นี่ เอาเต็มที่ อยู่ซื่อๆลูกสาวน้องมวยเก่งเอาอยู่ซื่อๆ ยึดพญายลุงเลยโหดอีหลีไป เตะหยาบสวงบาทนี่บ่เจ็บกระจับละบาทนี่กรรมการสับมือทุบแดงเตะขึ้นบน น้ำเงินไปเตะ แดงจ้อนส่ง น้ำเงินสับศอกแดงกอดข้อไล่แขนหาจังหวะ น้ำเงินลัดเลาะสะพายแรงในทาลิงอุ้มแตงแดงแก่ลวกข้อกรรมการแกะออกมาสับมือไหม น้ำเงินโยกเข้าไปหาอย่าเข้ามาใกล้ได้เหม็นขี้แร่ได้หลวงว่าสันแดงว่า น้ำเงินโยกค่อยๆแดงโยกเข้ามาเตะน้ำเงินสับเข้าไป ว่ามันขวนพาไหมน้ำเงินลงล่างในทาลิงอุ้มแตงครับนี่ แดงกระตะแคงตีแปะแปะเอาลูกเอาส่งนะครับจ้อนส่งขึ้นข้างไม้บานี่ นึงหันจ้อนข้างซ้ายบานี่จ้อนข้างขวาบ่มีแนวเล่นเล่นจ้อนส่งว่าจ้อนส่งครับ แดงโยกเข้าไป ว่าสิเตะบ่ได้เตะน้ำเงินไหลเตะก่อนนะครับ น้ำเงินแท่งกับแดงไล่แขนกรรมการแยกออกแกมาสับมือมาอีกตัวหนึ่ง แดงโยกเข้าหา ในทาม้อนซ่อนผ้าโยกเข้าไปต่างฝ่ายต่างเตะครับน้ำเงินรวบล่างครับชิ่งกอดก่อนแดงขึ้นบนนะครับกรรมการคว้าขวางออกมา สับมือให้ตีกันพอเดียด ซองเบิ่งแล้วบ่มีผู้ใดออกมือแล้วว่าจบข่าวสาวนักเรียนหม้อแล้ววันนี้ เสียอีกเมื่อนี้ว่าสัน บ่เหลือพอเก่า น้ำเงินเตะหยาบสวงแดงใจหมัดผดผิวยังน้ำเงินล่องล่างหันข้างแปงยังว่ามันปิ้งปลากรรมการแกะออกมาคือเก่าครับหมดยกครับหมดยกสอง น้ำเงินใส่ลีลาทาเก่านี่ทาลิงอุ้มแตงนะครับ แดงขวางหนาวาสีแท่งย่างกันไปซับศอก ข้าจุโลว่ามันพะโมกินเบ็ดบานี่ข้าเสือกกรรมการแกะออกมาใหม่ เริ่มหงายมือฮอดเดชไฟฟ้าน้ำเกี้ยงบานี่ น้ำเงินเตะแดงเตะน้ำเงินเตะล้มแดงต่อยมัดน้ำเงินล่องล่าง แดงซองเบิงทีมงานว่ากลับเบิดระบอว่าสัน นี่ มวยแม่สั่งขวางออกมวยผู้ย่างก็ไปถือเตะหักข้า ว่ามันเหยียบน้ำแทงในน้ำบานกรรมการ แยกออกมาใหม่ครับ เริ่มเฮโลสารผ้าเฮห้ากันเล็กหน่อยคู่ร่องครับคู่นี้ร่องสุดท้ายครับ น้ำเงินเตะสับศอกแดงย่างของกวาดแท่งกักไว้กรรมการแยกออกมาอีก แดงย่างเข้ามาเตะน้ำเงินเตะ หาพาดเสือกไป ผมแย่ตาเล็กน้อยย่างเข้าไปเตะขา น้ำเงินลงล่างแทงเข้าก้นกบมาถือก้นแดงครับ ถือก้นกบครับ แดงย่างเข้าหาต่อยหมัดน้ำเงินเตะ แดงเตะจัวล้นไปบาทหนึ่ง ย่างเข้ามาหาอีกเทีย แดงว่าสิซับซ้อนน้ำเงินขั้วรวบล่างแทงกักไว้ กรรมการแยกออกมา หาลูกหาเหลี่ยมจ้อนส่งขวาขึ้นย่างเข้าหา เตะ น้ำเงินถีบแดงดัน น้ำเงินแท่งกักแดงแท่งโต้ แยกแยกแยก เหลืออีกคู่เดียวกับ สามยก ให้เฮ็ดดีผู้นั้นได้น้ำเงินเตะถีบดัน แดงกอดกักน้ำเงินเตะแดงถอยเบิ้ลออกมาจ้อนส่งแล้วก็ย่างเข้าไปในสไตล์เก่า แดงเย็ดแล้วก็ฟาสิตี น้ำเงินแท่งกักไว้ตบเข้าไปบาทหนึ่งกรรมการแยกออกมา บ่ห่างกับมวยโคนี่อยู่ในเวทีหมอลำทำมวยครับยังบ่ออกนอกเวทีครับ หักไปหักมาครับ ไล่สดของลุงผู้ท่านนี่ผู้ใดเสียผู้ใดได้เราหูเบิดเราไปวิเคราะห์เนี่ยมือเศร้าครับ ไปเบิ่งกล้องเรา แดงแท่งเข้าน้ำเงินซับศอก แดงสีเข้าน้ำเงินแท่งกัก ดันกันเข้าเสียกรรมการแยกออก แดงย่างเข้ามาน้ำเงินเตะหลุยเบิดยกพอดีครับ
ปปลาวครับ
โอ้ ยกที่สี่เพื่อนมาละข้องนี่ก็ฉายาฟังหนองคือกันครับมองแล้วหอยเป็นลำลำอยู่ครับถ้าบ่ได้ไปหามวยแล้วก็หาปลาเห็ดปลาแดกครับนี่บ่เห็ดปลาแดกก็เห็ดสมปลาหน่อยครับ ยกที่สี่ครับชกนี่ แดงย่างเข้าหาในสไตล์เก่าของทีมงานไอเลี้ยงครับ บอกย่างกอดย่างขวางครับ น้ำเงินทีมงานก็บอกรวบล่างเตะข้าไว้แล้วก็รวบล่าง มีความมีหงายครับ แดงใจน้ำมันเตะ เสียจังหวะเล็กน้อยแยกออกมาสู่กันไหมนะครับ เพจหมอลำทำมวยกันติดตามนะครับ น้ำเงินเตะ2 บาทแดงจ้อนส่งขึ้นน้ำเงินเตะ จ้อนประจ้อนจ้อนประจ้อนจ้อนที่เขาได้เสียใหญ่แล้วน้ำเงินเตะ แดงเตะน้ำเงินรวบล่างตีเข้าค่อยๆกรรมการยังเบิ่งอยู่แดงตี กัดไว้ยาวกันช่วงนี้แยกออกมาไหมยังอยู่ในสงครามยกที่สี่ แดงจ้อนส่งย่างเข้ามาหาเอาส่งไม่ให้หมอได้นะขันหมอตีทั่วหน้าเด้ออย่าขา แดงย่างเข้าหาไฟมัดน้ำเงินเตะ ว้าจับส่งอีกแล้วย่างเข้าไปเตะ น้ำมันขวางแดงตี แยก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  คู่นี้มีการได้เสียแน่นอนครับรับรองบ่เสมอครับ ถ้าออกมาลูกนี้ช่วงนี้ แดงย่างเข้าหาน้ำเงินเตะแดงเตะน้ำเงินเตะ จอนบ่จอนเสือใหญ่จอนบ่จอน ไฟห้องเตะลำตัว น้ำเงินดันดันดันแดงตี กัดกันพอดีครับ ฉายาภาษาคนหาปลาบอกว่าข้าจุลูว่ามันปลาบูกินเบ็ดครับ แดงย่างมาสิต่อยต่อยบ่ท่าน แดงย่างน้ำเงินเตะ ถ้าไว้ว่ามันเหยียบน้ำแทงให้จมบาดนี่กรรมการจะแยกออกมาอีกคือเก่า แดงย่างน้ำเงินเตะ น้ำเงินให้แขนแดงเตะกัด น้ำเงินถอยเอาลูกเอาเหลี่ยม แดงต่อยหมัดเตะ น้ำเงินขวาง แดงดันแยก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  น้ำเงินหักแดงหัก แดงเตะน้ำเงินเตะ แดงตี แดงต่อยหมัดตีเขา น้ำเงินตีโต้ขึ้นกรรมการแยกออกมา น้ำเงินเตะแดงเตะ น้ำเงินหักนั่งจูโคลงไป ว่ามันจอบปลาบอนครับ เดี๋ยวลูกเสียช่วงเล็กน้อยลุงผู้ท่อนมาลุงนี่ ยกขึ้นมาหาจังหวะหาลูกหาเหลี่ยมน้ำเงินแท่งกัด แดงเก็บอาการไว้สั่นลูกสั่นช่วงเบิดไปยิ้มมาบัดเศร้ายิ้มเป็นมันเบิดแห้งครับเรียบร้อยบ่กู เสือใหญ่ครับอย่าสนอีกแล้วมันเบิดหลายละ แดงยางเข้าหาตามสเต็ปสไตล์ของมวยเดินครับ ใช่ว่ายัน เก็บเชือกแยกออกมา จบยกเป็นหน้าที่ของผู้ตัดสินที่ขาดนะครับ เงินตั้งแดงดันกรรมการแยกก็มีเท่านั้นครับสไตล์มวย สื่อมวลชนกับไทยเก็บภาพ แดงตีน้ำเงินตัดล่างแล้วก็เตะล้ม แดงจ้ำส่งเตะน้ำเงินตั้งขา แดงตัดล่างก็ล้มกรรมการก็แยกครับ แดงจ้ำส่งย่างเข้ามาน้ำเงินถีบ น้ำเงินแท่งตัด แดงยกเขาขึ้นมาขวาง กรรมการแยกออก น้ำเงินเตะแดงโต้น้ำเงินตั้งขาไว้ โกงช่องลงว่ามันกบถูกเบ็ดบาดขั้นเบ็ด แดงย่างเข้าไปน้ำเงินแท่งกักครับ ถ้าจะรู้ว่ามันปลาโบกินเบ็ดกรรมการเห็นใจต้องแยกออกมาใหม่ แดงย่างเข้าหาในสไตล์จ้อนส่งแล้วก็ย่างเตะเตะน้ำเงินถีบอย่าเข้ามาใกล้กูขี้เดียดมึง แทงกักไว้อีก แดงหัก เดี๋ยวจังหวะเล็กน้อยทั้งสองคนกรรมการแกะออกมาสู้กันไหม แดงจ้อนส่งเตะ เป็นสไตล์ของแดงครับจ้อนส่งหลอกเขาแล้วก็หาเหลี่ยมเขาไปเห็นครับ แดงย่างน้ำเงินแท่งกักแดงแท่งโต หัวจำเล็กน้อยครับถ้ามันใกล้กับอ่อนไขหัวครับเนื่องจาก เข็มก้นขาดครับ น้ำเงินเตะแดงใต้มัด น้ำเงินแท่งกักข้าจูว่ามันปลาบูกินเบ็ดครับมันเข่าเลิกครับ ขั้นสิปดกับปลาตายขั้นสิปาดกับเบ็ดหักครับ น้ำเงินเตะหักข้าครับ ว่ามันเหยียบน้ำแทงในตุ่มครับ แดงย่างเข้าหา ใต้มัดน้ำเงินเตะหักข้า แดงตีเขากรรมการแยกออกมา แดงย่างเข้าหาย่างเตะวินาทีแรกข้อตีนาทีสุดท้ายครับ แดงใต้มัดครับ น้ำเงินแท่งกักเบิดยกครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยกันครับผิดอกขออภัยผิดใจขอโทษนะครับ รวบรวมคะแนนจากสามชายตารางครับ คงจะย่างไปชูมือแบบสง่าผ่าเผย 49 47 ทั้ง3เสียงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณ
4,000 บาทนะจ๊ะแดงนี่เพชรดำพอพิมเพชรน้ำเงินน้ำเพชรวิรยุทธ์ฟาร์มเพชรเหมือนกันค่ะเพชรดำนี่แดงน้ำเพชรนี่น้ำเงิน 4,000 บาท3ยกก็รู้ผล ยกที่หนึ่ง
ใครจะได้ใครจะเสียครับ รางวัลอาจจะไม่เยอะ ชื่ออาจจะไม่ใหญ่แต่ใส่กันมันครับ มาดู ชกมวยก็รวยได้ครับ ชกมวยก็รับราชการได้ครับ มีนักมวยหลายคนต่อยมวยครับเริ่มแรก สุดท้ายกลายเป็นตำรวจเป็นทหารไปเยอะแล้วครับ นี่ครับมาดู อาจารย์ทีเด็ดจากอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ
แดงนี่ลูกหลานจากอำเภอพายุนะครับ ส่วนน้ำเงินนี่จาก บัวเชษนะครับ สุรินทร์นะครับ
โฆษกมวยก็เหมือนกันเลยครับอ้าว ภาคไปภาคมาก็จะ มีเงินเดือนก็ได้ครับหลัง60 ปีครับบำนาญประชาชน
โอ้โห นึกว่าหน่วยงานไหนจะมาช่วยครับที่ไหนได้60ใช่ไหม
เงินผู้เฒ่าเงินผู้เฒ่า
ใครเด้เพิ่นไก่สิได้ละเด้
4,000ครับคู่นี้นะครับ ศรีสะเกษกับสุรินทร์ครับ
มาดูครับ สุรินทร์สังขะสุรินทร์ บ้านของหมวดโสดาไหว้พรหมนะครับ
วันนี้ก็ฝากรายการมาด้วยนะคะ 18 เมษายนนะคะ ฝั่ง สังขสุรินทร์นะคะศึกสถานศาลหลักเมืองสังขสุรินทร์ 18 เมษายนประกบคู่มวยโดยท่าน ร้อยตำรวจตรีโสดาไหว้พรหมนะคะ มีเพชรกลางนารุ่งนภาเพชรน้ำหนึ่งก้องเดชเพชรศักดาหยกดำน้องแบงค์เพชรช่องจอด
ครับเอาละครับพักก่อนครับให้น้ำรุ่งโรจน์สำรวจลงเต็ม
ส่วนโพสดนี่ปะทะรุ่งภูธรครับพรุ่งนี้ชมฟรีครับ
ที่สว่างวีระวงศ์ครับบ้านดอนพอกครับเจอกัน
ยกสองค่ะตามกันต่อเลย
ลูกขวางหน้ามาแล้วครับทางด้านของน้ำเพชรนะครับนี่ทีมงานบัวสดบอกว่าขวาง แดงนี่ทีมงานช่างถาพอพิมพ์เพชรนี่วันนี้ชุดใหญ่ครับจากพายุ มีทั้ง นี่มวยหญิงอนาคตเงินแสนครับอัญมณีครับ ร่วมเชียร์อยู่ฝั่งแดง
มาดู ว่ายังไงครับกอดรัดมัดตี ใครจะเหนียวกว่า นี่ยกที่สองแล้วจะเทลงจนได้อ้าว เวทีหมอลำทำมวยประวิตรใบหอมมาบริการวันนี้
โอ้เอา แพ้ครับ ก็ถือว่าพอๆกันครับ แค่3 ยกนะครับ
บัวสดไม่อยากนั่งใกล้กันนะครับมันร้อนนะครับ ผมก็เลยห่างๆหน่อยนะครับ
ทำได้ทำครับแค่3 ยกนะครับนี่ขวางหน้าครับน้ำเพชรมา ลูกขยันอยู่ที่เพชรดำครับ
ดูขยันแล้วจะเป็นผลหรือเปล่านะครับอ้าวเร่งเข้าไป
4,000 แล้วครับ 4,000 เอ้านี่แหลมๆมาแล้ว เอ้า
อ้าวใครจะเข้าเป้ามากกว่าครับนี่มวยหญิงคู่แรกวันนี้
นี่ครับมามันไม่แน่พี่อุทิศมันไม่แน่นะ นี่ราคาครับเอาแลกแข้งครับแข้งมาครับน้ำเพชรขวางเอาคืนมาเพชรดำ
อะไรว่าที่ว่าแน่ๆนี่เจ๊งมาหลายรายแล้ว
นี่รองวิทยาพลศักดิ์ครับหงายมือรองนะตอนนี้ โอ้ดักไว้ขวาครับ ลูกขยันครับเพชรดำ หมดยกที่2นะครับ
เขื่องในนะคะ23 เมษายน23 เมษายนโซนเขื่องในหน้าที่ว่าการเขื่องในโดยคุณไพวันอุ่นจิตแล้วก็ท่านรองถนอมนะคะ ก็แจ้งไว้ได้รับทราบกัน ตามต่อยกสุดท้ายกับบนเวที
รับทราบแล้วก็เวลาจัดมวยก็ดูวันให้เหมาะๆครับ อย่าให้ ชนให้ตับกันก็แล้วกัน มาดูครับรุ่งภูธรยก3
นี่เป็นสงครามเข่าครับนี่มวยหญิงคู่แรกคู่เปิดหัวครับ ศรีสะเกษกับสุรินทร์นะ 4,000 ครับคู่นี้
จับเท
อ้าว
เหมือนเดิมครับ
แดงในเพชรดำน้ำเงินในน้ำเพชรเพชรตัดเพชรครับนี่ขวาง แต่ขยันจริงๆครับทางด้านเพชรดำ
ทีมงานอาจารย์พรหมินทร์พอพิมพ์เพชร
โอ้ถ้าเป็น5 ยกนี่ได้ลุ้นเลยครับ นี่ ทีมงานขอ3ก็จัดให้3ครับ
จับพลิกจับเทครับลูกหากินครับตัดกำลังครับ
เข่าก็พอได้ครับ แม่โอ้นั่น ชักก็ไม่แน่ครับเอาทำได้ทำครับ
จะเทเขาเราลงก่อน
เอาชุดนี้มาอีกแล้วพี่อุทิศเอา แทงแล้วเอา อย่าหมดอย่าเหี่ยวนะครับ นี่เกมยกสุดท้ายนะครับ 4,000 ยอมซะที่ไหนครับนี่แข้งมาเดิน ขวาง แข้งขวาแล้วเอาลูกหนักมาแล้วเอามาลูกขยันเพชรดำ
เอาละครับ
จบยกสุดท้ายครับ
รอผลอย่างเป็นทางการครับทีเด็ดสายธนู จากท่านผู้กองทิติพลครับ สุรศักดิ์ศรีครามครับ อาจารย์เพียรมาแล้วคลองครับ และแล้วคำตอบสุดท้าย เพชรดำพอพิมพ์เพชรครับ ได้รับการชูมือไป ดีใจกับเพชรดำเป็นกำลังใจให้กับ